ฝนลงละอองค่ะทุกท่านก็เลยอยู่ข้างในเนี้ยละค่ะก็ได้ยินเสียงนกนกเขาก็มาแยะเลยนะคะะเจอโนอ,อีกตัวแล้ว <Bye. S 1> วันนี้ฝนตกแต่เช้าอีกแล้วค่ะ ดูด้านหน้านี่ค่ะนี่ก็รอบๆนะคะในสวนค่ะบ้านเราอยู่ในสวนสวนน้อยชมวิวทิวทัศน์ต้นไม้สวยๆกับธรรมชาติฟังเสียงนกค่ะ<อ>ฝนลงละอองปอยๆอะค่ะฝนตกปอยๆ อากาศกำลังดีเลยเอานกนกบินไปแล้วเป็นธรรมชาติที่สวยงามมาทุกท่านที่รับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขสดชื่นแจ่มใสกับบรรยากาศยามเชา้าฝนลงละอองปล่อยๆอะค่ะฝนตกปล่อยๆอ,อากาศกำลังดีเลย ฝนตกทั้งคืนเลยเห็นน้ำฝนไหมคะน้องฝนน้องฝนค่ะลงไปนี่ค่ะนี่ก็รอบๆนะคะในสวนค่ะบ้านเราอยู่ในสวนสวนน้อยๆอากาศแจ่มใสนกแย่ะๆเลย ฝนลงละอองค่ะทุกท่านก็เลยอยู่ข้างในเนี่ยละค่ะก็ได้ยินเสียงนกรองรับกันเสียงไก่เสียงธรรมชาติช่างไพเราะเหลือเกินต้นไม้เนี่ยราคาทุกท่านนกแยะเลยตรงต้นไม้ตรงนี้ละค่ะอู้นก ฝนลงละอองค่ะทุกท่านก็เลยอยู่ข้างในเนี่ยละค่ะก็ได้ยินเสียงนกฝนลงละอองปอยๆอ,อะค่ะฝนตกปอยๆอ,อากาศกำลังดีเลยร้องรับกันเสียงไก่ วันนี้อากาศแจ่มใสค่ะนี่ค่ะน,นีนก็รอบๆนะคะในสวนค่ะบ้านเราอยู่ในสวนสวนน้อยนอยนกเขาก็มาแยะเลยนะคะ่ะเจอนกอีกตัวแล้ว ยามเช้าค่ะเสียงธรรมชาติช่างไพเราะเหลือเกินต้นไม้เนี่ยราคาถูกทันนกแยะเลยนี่ค่ะน,นี้ก็รอบๆนะคะในสวนค่ะบ้านเราอยู่ในสวนสวนน้อยๆอาดีสดชื่นอันนี้ก็ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติกันนะคะ เสวนไก่ตรงนี้าคา่ะนกมาเต็มเลยฝนตกทั้งคืนเลยเห็นน้ําฝนไหมคะน้องฝนน้องฝนค่ะลงไปก็ตอนนี้ฝนก็ลงไปปลอยค่ะออกไปไม่ได้ไม่เห็นแสงตะว,วันเลยนะคะเพราะว่าเมีบังค่ะก็ตอนนี้ฝนก็ลงไปปลอยค่ะออกไปไม่ได้ ไม่เห็นแสงตะวันเลยนะคะเพราะว่าเมฆบังค่ะฝนตกทั้งคืนเลยเห็นน้ำฝนไหมคะน้องฝนน้องฝนค่ะลงไปอากาศแจ่มใส <c ười> นกแยะเลย นกเขาก็มาแยะๆเลยนะคะะเจอนอกอีกตัวแล้วมากอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะฝนตกปล่ยๆฝนตกลินลนอากาศฝนตกทั้งคืนเลยเห็นน้ำฝนไหมคะน้องฝนน้องฝนค่ะลงไป ไหล้อจังเลยวันนี้ไม่เห็นแสงตะวันค่ะโอ้นก nope. ตรงนี้ก็หน้าบ้านหน้าบ้านค่ะทุกท่านบินกันเต็มเลยก็เช้านี้ฟังเสียงธรรมชาติใช่ค่ะไปดูด้านหน้าก็ ตอนนี้ฝนก็ลงไปปอยค่ะออกไปไม่ได้ไม่เห็นแสงตะวันเลยนะคะเพราะว่าเมฆบังค่ะฝนลงละอองปลอยๆอะค่ะฝนตกปลอยๆอากาศกำลังดีเลยนี่ค่ะนี่ก็รอบๆนะคะในสวนค่ะบ้านเราอยู่ในสวนสวนนน้อง ยามเช้าอากาศสดชื่นค่ะดูท้องฟ้าสิคะนี่ค่ะว้าวนกนกบินไปแล้วเป็นธรรมชาติที่สวยงามสาดีสดชื่นวันนี้ก็ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติกันนะคะเสียงไก่ตรงนี้ราคานกมาเต็มเลยอาดีสดชื่นวันนี้ก็ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติกันนะคะ เสียงไก่ตรงนี้ราคานกมาเต็มเลยเสียงธรรมชาติช่างไพเราะเหลือเกินต้นไม้เนี่ยราคาถูกทันนกแยะเลยยมเชา้าอากาศดีจังเลยยำเช้าอากาศสดชื่นค่ะ ดูท้องฟ้าสิคะนี่ค่ะว้าน,นี้ก็เลยดูบรรยากาศยามเช้าค่ะยามเช้าอากาศสดชื่นค่ะดูท้องฟ้าสิคะนี่ค่ะว้านกตรงนี้ก็หน้าบ้านหน้าบ้านค่ะทุกท่าน ให้ล้จังเลยวันนี้ไม่เห็นแสงตะวันค่ะยามเช้าอากาศดีจังเลยมากวันนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะฝนตกปลอยๆฝนตกลินๆอากาศนี่ค่ะ น,นี่ก็รอบๆนะคะในสวนค่ะบ้านเราอยู่ในสวนสวนน้อยมากวันนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะฝนตกปล่อยๆฝนตกลินลินอากาศปล่อยฟังเสียงไก่เสียงธรรมชาติเสียงนก ยามเช้าอากาศสดชื่นค่ะดูท้องฟ้าสิค่ะนี่ค่ะว <c oughs> ้าววันนี้ฝนตกแต่เช้าอีกแล้วค่ะ <c oughs> ก็ไปล้อจังเลย <c oughs> วันนี้ไม่เห็นแสงตะวันค่ะฝนลงละออง ปลอยๆอ,ยอะค่ะฝนตกปล่อยๆอ,อากาศกำลังดีเลยชมวิวทิวทัศน์ต้นไม้สวยๆกับธรรมชาติฟังเสียงนกค่ะก็ตอนนี้ฝนก็